ผมสิให้มาเบิ่งนะครับอ่าวิธีนะครับติดจุกน้ำอัตโนมัตินะครับเนาะฉีดจังไดบ่ได้ติดจุกน้ำอัตโนมัติก็คือให้มันบ่ชื้นในบ่อให้จัดการระบบบ่อได้นะครับให้ระบบน้ำถิ่มออกบ่แม่นว่าติดจุกน้ำอัตโนมัติให้น้ำมันไปขังอยู่ในอยู่ในบ่อนะครับเล่นเท่าใดก็ให้มันไปขังในบ่ออ่าบ่แม่นนะครับเนาะก็ถือว่าบ่ให้มันตอบโจทย์นะครับก็คือสิเฮ็ดให้น้ำมันถิ่มออกในบ่อเลยบ่แม่นเฮ็ดแล้วให้น้ำมันไปขังในบ่อมันชื้นมันส่งกลิ่นเหม็นนะครับเนาะอ่ามาเบิ่งกันนะครับเฮาเบิ่ง สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้มาพ้อกับอ่าหนูนาเล็กฟาร์มนะครับเนาะผมก็สิมาแนะนำนะครับเนาะแนะนำการติดจุกน้ำอัตโนมัตินะครับก็คือจุกน้ำตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็สิมีการกัดเข้ามาเสริมนะครับเนาะบ่ได้ใส่ลวดพันนะครับเนาะอ่าช่วงนี้นะครับเนาะอ่าผมก็งดส่งหนูประมาณสักอ่าเดือนครึ่งนะครับเพราะว่าเอารถไปซ่อมอยู่นะครับเนาะเอารถไปซ่อมอยู่เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับเนาะอ่ารถสิบล้อนะครับเนาะอ่ามาชนผมนะครับเนาะอ่า อ่าผมกำลังจะ ขับรถหรือข้ามถนนจังซี่นะเพิ่นข้ามเลนมาชนนะครับเนาะกะประตูยุบไปฝั่งหนึงครับผมประตูยุบไปฝั่งหนึงเนาะกะ ไปมืดนะครับกระจกหน้ากระจกหลังนะครับเนาะแต่ว่าก็ดีที่ว่าอาบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเนาะอ่าบ่ได้มีปัญหาหยังหลายนะครับก็คืออ่าสามารถเฮ็ดคลิปได้อัปเดตได้แต่ว่าการส่งหนูอาจสิล่าช้าลงไปนะเพราะว่ารถเอาไปซ่อมอยู่นะครับเนาะอาจจะประมาณจักเดือนครึ่งนะครับเนาะอาจจะประมาณจักเดือนครึ่งหรือเดือนกว่านะครับจังสิสามารถนะครับไล่ส่งหนูได้นะครับเนาะครับมันก็ นะครับเกิดปัญหาขึ้นนะครับการไปซื้อหนูกับผมเมื่อวานเนี่ยเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนผมไปซื้อหนูอยู่บางเลนนะคนปฐมนะครับเนาะ ก็เลยนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับรถอ่าหกล้อนะครับมาประสานกับรถผมนี่แหละนั่นนี่ก็พูดแล้วครับสไลด์มาแต่นครปฐมนะครับมาซ่อมขอนแก่นชุมแพนะครับเนาะก็เลยมีเวลาว่างนะครับเนาะมาอัปเดตคลิปไปเบิ้งนะครับเนาะมาอัปเดตบ่ให้เบิ้งนะครับคันนะครับคันบ่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมก็บอกเลยว่าบ่มีเวลาว่างครับผมก็ต้องไปส่งหนูตามออเดอร์ที่เพิ่นมัดจำไว้นะครับเนาะอ่าก็คลิปนี้นะครับมาบอกเราเอาคลิปนะครับมาบอกให้ฟังว่าช่วงนี้ผมอาจจะบ่ได้ส่งให้นะครับคันบ่แม่นละแวกบ้านอ่าอีหลีนะครับเนาะก็อ่าต้องมาคุยกันใหม่นะครับเนาะมันก็มีทีมงานที่ซอยส่งอยู่นะครับเนาะแต่บัดทีนี้เฮามาเบิ่งระบบน้ำมันก่อนนะครับเนาะ นะครับมาเบิ่งระบบน้ำ ผมสิให้มาเบิ่งนะครับอ่าวิธีนะครับติดจุกน้ำอัตโนมัตินะครับเนาะฉีดจังไดบ่ได้ติดจุกน้ำอัตโนมัติก็คือ ให้มันบ่ชื้นในบ่อให้จัดการระบบบ่อได้นะครับให้ระบบน้ำถิ่มออกบ่แม่นว่าติดจุกน้ำอัตโนมัติให้น้ำมันไปขังอยู่ในอยู่ในบ่อนะครับเล่นเท่าใดก็ให้มันไปขังในบ่ออ่าบ่แม่นนะครับเนาะก็ถือว่าบ่ให้มันตอบโจทย์นะครับก็คือสิเฮ็ดให้น้ำมันถิ่มออกในบ่อเลยบ่แม่นเฮ็ดแล้วให้น้ำมันไปขังในบ่อมันชื้นมันส่งกลิ่นเหม็นนะครับเนาะอ่ามาเบิ่งกันนะครับถ้าเบิ่งองค์ประกอบองค์ประกอบภายนอกก่อนนะครับองค์ประกอบหลักนะครับสำหรับการติดจุกน้ำนะครับเนาะ องค์ประกอบบ่อนะครับเนาะสิติดจุกน้ำอัตโนมัติแต่องค์ประกอบบ่อบ่อนะครับ มันต้องมันต้ององศามันต้องเฉียงนะครับเนาะอันนี้คือการเป็นบ่อขุนผมนะครับเนาะองศาก็คือเฉียงเป็นหลังเตานะครับเนาะก็คือ แม่นเพิ่นสิเทน้ำสมุมนี่นะครับมันก็ไหลไปมุมพุ่นนะครับเนาะมันจะเทน้ำสมุมนี่มันก็ไหลไปบางที่นะครับเป็นหลังเตาออกจังซี่นะครับองค์ประกอบนะครับโดยโดยพื้นฐานมันต้องเป็นจังซั่นนี่ครับบ่นั่นนะครับมันก็สิมันชื้นในบ่อมุมไหนมุมหนึงเฮาบ่เฮาติดจุกน้ำอัตโนมัติ มันบ่ตัดง่ายเลยครับมันบ่มีระบบแบบว่าน้ำไหลแล้วก็ให้ตัดเด้นะครับมันสิไหลจนกว่ามันจะหมดถังนะครับเนาะการติดจุกน้ำอัตโนมัติมันต้องรู้มันต้องรู้องค์ประกอบพื้นฐานนะครับก็คือให้มันเฉียงออกบ่อวงกลมเฮาคือกันนะครับอันนี้อาจจะบังสแลมเนาะบ่อวงกลมเฮาคือกันนะครับให้มันเฉียงคือกันวางพื้นให้มันเฉียงตั้งบ่อให้มันเฉียงให้มันเอียงออกด้านข้างนะครับเนาะมันจึงจะบ่มีปัญหาโอ้บางคนว่าโอ้มันใส่ยากละมันใส่ดอกใส่กระป๋องนะครับเนาะถามว่าใส่กระป๋องนะครับเนาะมันใส่ได้บ่ได้คือกันกับผมแต่ว่าอ่ามีปัญญาวะครับผมบอกสิเนาะมีปัญญาไปล้างซุมือบ่นะครับมีปัญญาที่ทำความสะอาดอ่ากระป๋องซุมือบ่อันนี้เศร้าแรงนะพอมันกินแล้วมันฉี่แล้วมันเหนียวใส่อ่าที่บ่มันอาจจะเก่งอาจจะเฮ็ดได้นะครับเนาะบัดร้อยบ่สองร้อยบ่ได้ครับผมมีปัญญาพอสิไปใส่กระป๋องพอสิไปนั่นได้บ่จังซี่เนาะบ่นะครับให้มันคือนะครับให้มันพัฒนาไปหนาคือเฮ็ดหนูให้มันง่ายไปหนานะครับเนาะอ่าเฮ็ดได้คือกันครับผมสองร้อยบ่ก็ใส่กระป๋องได้คือกันแต่ว่าล้างกระป๋องนี่ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงต่อมื้อนะครับเนาะลองเอาไปคิดเบิ่งนะครับเนาะแต่นะครับขันเฮาใส่จุกน้ำนะครับจริงอยู่ว่าผมขายนะครับแต่บอกว่าบ่ได้ว่าต้องซื้อที่ผมนะครับไปเป็นแนวทางนะครับเนาะอ่าจุกน้ำตัวนี้นะครับเนาะก็คือ นะครับการที่เฮาจะติดเนี่ยก็คืออ่ามาเบิ่งนะครับอันนี้ก็คือเบาเบาถึงพื้นแล้วมันเนาะอ่าว่าน้ำมันต้องระระบายทิมนะครับอ่ามาเบิ่งนะครับอ่าตัวนี้มันนะครับเนาะอ่าสร้างเพิ่นบ่ทันจอนะครับเพิ่นจอแล้วก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับอันนี้คือระบบน้ำถิ่มครับผมตัวเนี้ยนะครับเบิ่งตัวนี้เนาะครับเนาะตัวนี้คือระบบน้ำถิ่มก็คืออันจุกมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะอาจจะสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจุกอยู่ประมาณเนี่ย มีการกัดเข้ามาแทนแทนลวดนะครับเนาะมีการกัดเข้ามาแทนลวดเพราะว่าอันลวดมันบ่ตอบโจทย์ครับผมมันบ่ตอบโจทย์ย้อนหยังย้อนเดี๋ยวมันโผล่นะครับเนาะอ่าตัวนี้นะครับการกัดเข้ามาแทนลวดนะครับเนี่ยสมมุติว่า อ่าสมมุติว่ามีการกัดเข้ามาแทนลวดก็คือ มันอ่าเทเบิ่งนะครับนี่นี่นะ อันนี้นะครับเนาะการกัดอันนี้คือการกัดนะครับที่ทีมงานผมเห็นนะครับอะไรยี่สิบบาทนะครับเนาะการกัดตัวเนี้ยพอมาแทนลวดก็คือตะกี้นะครับเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวโผล่แบบไหนก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาซ้ำนี่กันเฮาใส่ลวดพันนะครับเนาะแต่บัดที่นี่คันเฮาใส่การกัดก็คือ มันสิบ่โผล่นะครับมันสิซ้ำนี่ละมันสิซ้ำตัวเนี้ยมันสิให้เอาเขียวทั้งหน้านู้นนะ ขอเวนกัดในจุกนี่นะครับเนาะคือจังคนเขียวบองเนี่ยเอาไปกัดในจุกนี่น้ำจังสิไหลบ่แม่นว่าให้มันโผล่มาจังซี่หนูสิโยกสิสิตำสิหยังก็ได้นะครับมันก็สิน้ำมันก็ไหลออกมาแต่คันเฮาใส่กันกัดนะครับอ่ากันกัดตัวนี้นะครับหรือว่าฉีดแบบไม่ก็ได้นะครับอ่านะครับกันกัดตัวเนี้ยต้องเอาแขวของไปแทะนั่นนี่เท่านั้นนะครับมันถึงที่น้ำจังสิไหลนะครับเนาะก็เอาไปลองใส่เบิ้งหรือว่าหาวิธีเบิ้งนะครับเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ ถ้าว่าผมใส่มาโดนไป ผมก็ใส่มา ระยะหนึ่งแล้ว อาจจะเป็นปี แต่ว่าการเทรดทดลองใส่บ่ได้บ่ได้มาอัปเดตให้เบิ่งบ่คือลวดพันนะครับ เพราะว่ามันมีต้นทุนลวดพันนะครับ มันง่ายนะครับอ่าให้เบิ่งตัวนี้นะบัดที่นี่ให้เบิ่งตัวนี้นะครับ การติดตัวนี้ก็คือติดอยู่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ สิบห้าถึงสิบแปดเซนให้ให้มันไหลมาแบบให้มันตรงให้มันไหลตกลงตรงๆเลยเด้อนะครับเนาะบางคนนี่เฮ็ดบางพี่แต่ว่าเฮ็ดอยู่ซื่อพี่นี่ชี้บ่ตรงนะครับเอียงเนี่ยเอียงเสียนะครับน้ำมันก็ไหลมาด้านข้างเนี่ยนะครับเนาะมันก็สิระบายอย่างเงี้ยอันนี้นะครับเมื่อน้ำมันไหลลงมาตัวนี้ก็คือให้มันถิ่มเลยนะครับเนาะให้มันถิ่มเลยก็คือมันสิบ่มาขังนี้ตรงนี้ หรือสิบ่ชื้นตรงนี้บ่ชื้นตรงนี้นะครับ อันนี้คือกันนะครับเมื่อน้ำมันไหลตัวนี้ เมื่อหนูมันเล่นมันพุ่งกายตัวนี้ มันจะไหลลงมาทั้งปีผมอาจจะเจาะระบบน้ำถิ่มทั้งข้างนี้เพราะว่ามันเป็นรังเต่าจังได๋น้ำกระถิ่มจังได๋ก็บ่ชื้นในบ่อนะครับเนาะจังได๋ก็บ่เปียกบ่ตรงนี้แน่นอนครับผมพอผมวิจัยออกมาแล้วนะครับใส่เองนะครับพอผมเฮ็ดนะครับที่แรกนะครับเฮ็ดมากอะเฮ็ดพื้นตรงคือกัน แต่ว่ามันบ่ตอบโจทย์ก็ต้องมาซี่หม่องนี้ให้มันน้ำมันไหลมาซี่หม่องนี้ให้น้ำไหลมาซี่หม่องนี้ให้น้ำไหลนะครับมันบ่ตอบโจทย์ได้ตัวนี้นะครับ มันเทน้ำใส่กับตัวนี้ก็ไหลออกตัวนี้ไหลออกมาทางผ่านตัวนี้นะครับเนาะอันนี้ อ่า วิธีติดจุกน้ำสำหรับ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวเก่านะครับเนาะบัดที่นี่สิมาเบิ่งอีกตัวหนึงผมใส่จุกน้ำหมูกับผม แต่ว่าทำมาตอบโจทย์บ่มันก็ตอบโจทย์ระดับหนึ่งแต่ว่าดีบ่ก็อ่าห้าสิบห้าสิบกับผม แต่ว่าจะมาให้เบิ่งนะครับเนาะจะพามาไปให้เบิ่งอ่าให้เบิ่งบ่ไม่หนูเลยนะครับเนาะให้เบิ่งบ่ไม่หนูเลย อ่า กำลังเฮ็ดกับผมกำลังเฮ็ดต่ออีกประมาณสักสามสิบกว่าบ่อนะสิบแปด สิบแปดกับมาสามสิบหกบ่อนะครับเนาะ ดูดูไปดู อ่านี่นะครับเนาะ อ่า ปิดก่อน อ่านะครับ อันนี้สำหรับเป็นจุกน้ำหมูนะครับเนาะก็เห็นนะครับเนาะตัวนี้นะครับ ผมฝังในนะครับเนาะเนี่ยจุกน้ำหมูนะครับเบิ้งดูครับพูดนะพูดนะนะครับเนาะการเฮ็ดบ่ดีครับผมการเฮ็ดบ่ดีนะครับซื้อนี่นะครับ มันกายไหมครับบอกยังไงว่ามันกายเบิ้งมันพุ่งเนาะครับพูดนะ พูดนะนะครับการเฮ็ดจุกน้ำบ่ดีนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะชื่นบ่นะครับ มันก็เฉลียนบ่แต่ขันนกกัดหน่อยๆเนี่ยพูดนะพูดน่ะนะครับ เบื้องโลดนะครับ การติดจุกน้ำคันคันระบบน้ำถิ่มบ่ดีมันจะเป็นจังไดนะครับเนาะคันเทียบพื้นบ่ดีนะครับเนาะมันจะเป็นจังไดนะครับเนาะก็คือมันสิกายนะครับเอาง่ายๆว่าน้ำมันออกแล้วมันมันพุ่งไกลนะครับ อ่าตัวนี้นะครับถ้ามาพุ่งไกลบ่นะครับ ผมก็รีน้ำลงนะครับรีน้ำอยู่ทางลงให้มันมาพุ่งไกลนะครับ แต่ว่าจุกน้ำหมูตัวนี้ ผมฝังนะครับ ฝังในพูนเลย ฝังตั้งแต่เห็ดที่แรกเลยนะครับเนาะอ่าจากเห็ดที่แรกเลยนะครับอ่ามันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เราเข้าไปเบิ้งนะครับบัดที่นี่มาเบิ้ง การติดจุกน้ำแล้วนะครับกลับมาเบิ้งการ การแบบอ่า ระบบน้ำนะครับก็คืออ่านะครับก็คือจะปล่อยจากตัวลักตัวนี้ นะครับเนาะปล่อยจากตัวลักตัวนี้เขา อ่ามันมันมันมีตัวรีก็คือเป็นก๊อกกับผมการติดจุกน้ำนะครับ มันก็จะมีเป็นก๊อกตัวนี้นะครับมีเป็นก๊อกตัวนี้ อ่าเอาออกซ้ายขวาก็คือเลี้ยงฟังพุ่นกับเลี้ยงฟังพีนะครับเนาะอันนี้ของเก็บออกว่าท่านเลี้ยงกับผมใหญ่ของออกจากนี้เนาะอ่าหกจังหน่อยนะครับผ่านทอพีอ่าผ่านทอ พี วี ซี สี่หุ่นนะครับเนาะทอ พี วี ซี สี่หุ่นตัวนี้นะครับอ่ามาเข้าทอ พี อี นะครับเนาะเข้าทอ พี อี ตัวนี้แล้วก็ลงนะครับลงลงลงสายนี่แหละครับอาจจะแปดมิลสิบมิลนะครับเนาะลงไปทางใต้นี่แหละครับผมบ่ได้ใส่ผมบ่ได้เอ่อเป็นทอซี่หุ่นก็จริงอยู่นะครับผมบ่ได้อ่าจุกน้ำซี่หุ่นก็จริงอยู่นะครับผมบ่ได้ใส่ทอตัวนี้ลงไปเลยนะครับเพราะว่าผมบอกมันสิเกะกะนะครับมันก็จะมีตัวรถมีอย่างของมันในกันในร้านที่เขาขายมานะครับเนาะผมก็ใส่ไปนะครับเบื้องเคียงนะครับเบื้องเคียงหมองนี้นะครับอ่าหมองนี้ก็จัดการนะครับแต่นะครับผมใส่ทอนะครับเออขันนี้ใส่จุกน้ำที่ว่าเป็นซี่หุ่นจุกน้ำหมูนะครับเบื้องผมวางหันโหลดระบบระบบน้ำถิ่มเขาต้องดีนะครับอย่างบ่อเขาจะเอียงได้ว่านั่นนะครับ มันฉี อ่ามันฉีเกินพุ่งเกินมาเบิ้งไม่นะครับมาเบิ้งไม่ผมมีจุกพอดีกันผมมีติดนะครับให้มันสูงนะครับนี่นะครับตัวนี้เนาะ อันนี้นะครับเนี่ยเนี่ยนะครับ เศษน้ำยังเต็มอยู่เลยนะครับเนาะเนี่ยนะครับตัวเนี่ยเศษน้ำยังเต็มอยู่เลยพุ่นนะครับ เบื้องการพุ่งของน้ำนะครับเนาะเนี่ยเบื้องการพุ่งของน้ำ อ่าอ่านี่มันคือเบื้องการพุ่งของน้ำนะครับเนาะขามันกดขามันเขินมันนั่งเล่นได้มันจะพุ่งจังซี่นะครับอ่าระบบน้ำถิ่มผมมีเอาเจาะซ้ำนี่นะครับเนาะมีเอาเจาะซ้ำเนี่ยทำมามันนั่นบ่มันก็ส่วนมากมันกินมันก็สิเนี่ยประมาณเนี่ยนะครับส่วนมากมันก็จะบ่ได้กดแห้งก็สิกดเนียนๆมันก็ไหลนะครับแต่ขันมันเล่น อ่าเกินบ่อแน่นอนชื้นแน่นอนนะครับบ่อเขาชื้นแน่นอนขันบ่อเขาบ่ระบายอากาศออกนะครับตัวนี้นะครับสูงจากตัวเนี่ยนะครับประมาณสิบห้าถึงสิบแปดเซนนะครับเนาะสิบห้าถึงแปดเซนนะครับบ่อนะครับมันก็สิแข่งกันเฮาเห็นระบบมันได้เดี๋ยวผมไปเบิ่งขายไปเบิ่งบ่อวงกลมนะครับว่าผมเฮ็ดแบบใดนะครับเนาะให้ไปเบิ่งบ่อวงกลมเนาะ ครับผมก้อนก้อนจะไปเบิ่งวงกลมนะครับพอดีผมยังผ่านบ่อสี่เหลี่ยมนะครับฟังผีนะครับเป็นจุกน้ำหมูนะครับเออเป็นจุกน้ำหนูตัวนี้แหละนี่นะครับเนาะ อ่าตัวนี้ผมท่านเด็แม่เติมน้ำแล้วเนาะนี่นะครับเนาะนี่ก็คือนะครับเมื่อเขาไหลนะครับขันระบบน้ำถิ่มเขาดีก็คือไงไงกลัวนะครับ อันนี้ผมบอกนะครับอ่ามันไหลออกมันไหลออกถิ่มกันเลยนะครับเนาะเนี่ยไม่ได้พุ่งที่ไหนนะครับ ระบบจุกหน่อยนะครับเนี่ยก็ไหลออกแค่นี้นะครับกระถิ่มตัวนั้นก็จะชื้นเออตัวนั้นก็สิบ่ชื้นนะครับแต่ผมบอกว่าตัวเนี้ยนะครับ ผมกอไม่นะครับเนาะผมกอไม่แต่ขันหนูมันเหลนไหลนะครับ มันกดซุมือเนี่ย อันนี้นะครับเบิ้งเบิ้งขาบนะครับเบิ้งขาบที่มันนางเหรียญมันกดซุมือนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ผมก็เลยต้องมาใส่ตัวขอบแบบเนี้ยให้มันบ่นางเหรียญบ่หยังนะครับต้องปรับปรุงใหม่คือกันนะครับเนาะเพราะว่าผมบ่อยากให้มันเป็นขาบเป็นหยังแบบนี้นะครับเนาะ พื้นตัวนี้นะครับเนาะผมบอกเลยว่าพื้นตัวนี้เป็นพื้นเสมอครับผมบ่ได้เทหลังเตานะครับเนาะเฮ็ดเฮ็ดประมาณสองปีที่แล้วนะครับเนาะเทเสมอบ่ได้บ่ได้เทหลังเตาขันมีน้ำของตัวนี้ก็คือนะครับเต็มนะครับหงในบ่อนะครับบ่ระบายออกคือฟังพุ่นนะครับเนาะหากเอาไปปรับใส่เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อวงกลมนะครับเนาะพาไปเบิ่งบ่อวงกลมเนาะ อันนี้นะครับสำหรับบ่อสี่เหลี่ยมเนาะก็คือให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เด้อผมเฮ็ดบ่ดีดอกนะครับเอาไปปรับเสียเอาให้มันดีก็นี่ให้มันมีแนวมีเฮามีแค่แนวทางแล้วเฮาก็ไปเอาไป หาวิธีให้มันพัฒนาต่อยอดกันไปนะครับผมเห็นแนวทางแบบนี้อ่ามันอาจจะบ่ดีบ่ตอบโจทย์อ่าเอาไปปรับเปลี่ยนให้มันตอบโจทย์ก็นี่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งบ่อวงกลมนะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นบ่อวงกลมนะครับเนาะเป็นบ่อวงกลมอันหัวน้ำเนี่ยผมหัวใต้เฮ็ดนะครับเนาะผมหัวใต้เฮ็ดก็คือ ผมเจอผมเฮ็ดมานะครับผมเจอปัญหานะครับอ่าบ่อช่วงนี้นะครับเนาะก็คือเป็นบ่อที่ว่าเทพื้นเทพื้นจังไหนก็คือเอาบ่อมาตั้งแล้วก็เทพื้นใส่เลยนะครับเพื่อลดต้นทุนแต่ขันเป็นโซนฝุ่นก็คือมีฝาเป็นบ่อไม่ฝาเอาฝามาตั้งแล้วเอาบ่อมาใส่นะครับบ่อเทพื้นตัวนี้นะครับเนาะ อ่าบ่ได้เทแบบให้มันเฉียงแบบนี้นะครับเนาะให้มันเฉียงแบบนี้ช่วงนี้บ่ได้เทแบบนั้นนะครับผมก็เจอปัญหากันก็คือ ในบ่อมันชื้นมันเหลนมันน้ำมันออกมามันพุ่งไกลบ่อมันเป็นในลักษณะแบบนี้บัดนี้ผมมาแก้ครับผมมาแก้เอามาเบิ่งนะครับมาเบิ่ง อ่าตัวนี้นะครับเนาะ ก็คือมาแกะ มาแกะเห็นจังไหนนะครับเนาะก็คือเนี่ยเบิ่งความชื้นของเขานะครับเนาะเบิ่งความชื้นของในบ่อมันนี่เป็นลักษณะนี้นะลักษณะนี้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งมาแกะใหม่นะครับผมเพิ่งมาเห็นบางแรงนะครับมันก็เลยชื้นอยู่นะครับเนาะผมก็สิมาใส่กันกัดตัวนี้แหละอ่ามาเบิ่งกันกัดนะครับเนาะ มาเบิ่งกันกัด อ่าเนาะอันนี้คือการกัดนะครับเนาะตัวเก่าเนี่ยบ่เอานะครับนี่ตัวตัวนี้ผมบ่ทันได้เฮ็ดออกก็ซื้อนะครับเนาะอ่าตัวนี้นะครับการกัดนี่ตัวเนี้ยนะครับเนี่ย ก็คือนะครับหนูมันต้องแทะลงจังสี่นะครับ มันต้องแทะลงจังสี่น้ำมันก็สิไหลลงข้างล่างนะครับเนาะ อ่าแทะลงจังสี่น้ำมันก็สิไหลลงข้างล่างนะครับถามว่าพุ่งบ่นะครับมันบ่สามารถเอามือมากดให้มันพุ่งนี่คือผมหนองสินะครับเนาะ ส่วนมากก็สิไหลลงข้างล่างอ่าเมื่อไหลลงข้างล่างแล้วมันก็สิเทออกนะครับมันก็สิระบายออกทางข้างระบายออกทางข้างไปได้หมดนะครับเนาะมันก็สิระบายทันเพราะว่าพื้นของผมนะครับมันเสมอน้ำเนาะผมจ่อบางนี่ให้มันเป็นเสียงระบบให้น้ำมันอยู่ลงซื่อนะครับเนาะบ่แม่นตะกี้นะครับอ่าผมอยู่นี่น้ำมันพุ่งออกมาฟังพี่นะครับเนาะพุ่งออกมาให้มันเต็มบ่อนะครับเนาะมันบ่ตอบโจทย์นะครับผมก็ต้องมาจ่อมานั่นมานู่นมานี่นะครับมันก็ยากกันไปอีกแต่ว่าคันเฮามาใส่กันกันแล้วก็เออเบิ่งทิศทางน้ำได้การจัดการน้ำให้มันน้อยให้มันกินได้น้อยให้มันบ่สามารถมากดได้เล่นกดหยังได้นะครับมันก็ดีบ่ใส่กันกัดนะครับเนาะอ่ากันกัดตัวนี้นะครับเนาะมันก็ดีที่เฮาดีก็บ่ใส่ขันเฮาพันลวดมันสามารถมานั่งกดมานั่งเล่นได้แต่ขันเฮาเฮ็ดกันกัดเดี๋ยวนี้ให้หัวมันบ่โผล่ให้ให้เดือยบ่โผล่มันก็ตอบโจทย์นะครับเนาะตอบโจทย์มาที่นี่นะครับ มาที่นี่มาเบิ่งระบบน้ำมาที่นี่ครับ ระบบน้ำคือถังตัวนี้นะครับเนาะถังตัวเนี้ยนะครับถังตัวนี้อาจจะร้อยลิตรนะครับอ่าเลี้ยงผมให้เฮ็ดอาจจะเฮ็ดเลี้ยงนะครับสองบ่อนี่นะครับผมก็เฮ็ดมาน้ำบ่อ เทไปน้ำบ่อให้มันเลี้ยงไปจังสี่นะครับเนาะมาเบิ่งฟังพี่นะครับเนาะ บ่ท่านได้บ่ท่านได้เก็บของนะครับเก็บของบ่ท่านแล้วนะครับมันสิคำก่อนก็เลยอัปเดตให้เบิ่งนะครับอันนี้นะครับเนาะก็คือนะครับเฮ็ดไปขังบ่อนะครับเนาะเฮ็ดไปขังบ่อบางคนจอผิดนะครับเด้อจอผิดผมบอกเลยว่าจอผิดเนี่ยมันจอสิเนี่ย เป็นป้าตีมันก็เตะตัวเนาะครับเนาะเนี่ย นะมันจอสินี่นะครับบางคนมาจอน้ำสิเนี่ย นะครับมันบ่ถือกครับผมมันจอผิดมันก็เตะ ข้อนี่แหละครับยางไปยางมาพื้นที่แคบมันก็เตะไปเรื่อยการเจาะนะครับก็คือต้องมาเจาะอ่าอาจจะมีสายไฟอาจจะมันยุงมายังนะครับเนาะเห็นไปท่านแล้วนี่การเจาะนะครับเนาะคือต้องมาเจาะมุมนี้แล้วเจาะมุมนี้จังซี่อย่ามาเจาะพี่จะอย่าพากันเป็นบ้าหลายนะครับเนาะมาเจาะพี่นะครับเนาะคิดเบื้องว่าจนจะยางเตะบ่จนยังจะถือหยังมาหนักๆนะครับเนาะ จะถือหยังมันยังยังจะยางเตะบ่เด็กน้อยยางเหรียญที่เตะบ่แต่ขันมา ขันมาเฮ็ดในมุมนี้นะครับขันมายางเตะนี่ก็เฉพาะเฮา เฮาก้มจับหนูเฮาเปิดจับหนูเฉพาะมุมนี้จังซี่นะมันถึงสิเตะแต่ขันสิยางมุมนี้นะครับขันมาเจาะ อ่าพื้นที่ตรงเสียเตะแน่นอนครับผมขันมาจอดทางข้างแบบนี้เตะแน่นอนเขาต้องมาจอดลุมมุมนะครับเด้อให้เข้าใจแบบนี้นะครับคิดว่าเฮ็ดจังไดมันสิง่ายนะครับเนาะอ่าก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สิไปรับโทรศัพท์ครับผมอ่าสิไปรับโทรศัพท์บ่แม่นหยังดอก ก็ฝากติดตามนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้ออันใดผมบอกบ่แม่นนะครับเนาะก็เอาทิมไปนะครับเนาะอันใดที่นะครับผมบอกแล้วมันบ่คือนะครับกะที่มันไปนะครับเนาะเอาแต่สิ่งดีๆเอาสิ่งดีประสบการณ์ผมไปไปปรับใส่เบิ่งนะครับเนาะเอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะฝากติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะอ่าหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับกาสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกาสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ